ค่ะ
แม่ไฟมันออกข้างล่างอ่ะ
ไหน ออกข้างล่างใส่เฮ้ย กระทางหัวมันถอก มันอันนั้นลงนอมันย่อยลงนอ มันย่อยลงกระดาษมันย้อยลงสิใช่แบบ มันเฮียแหม
ก็มันไหม้
ไม่ใช่มันไหม้หรอก อันนี้รวมนะคะ รวมให้มันหมดเลย
เหลาเลย
เออเหลา ทำได้หนูทำได้นะ ไม่ผิดเนาะเพราะผมว่ามันผิด ไม่ชอบใส่มะเขือเทศเยอะๆจ้ะ มันยังเป็นน้ำอุดตัวดีไม่ห่วงหรอกค่ะเพราะว่ามะเขือเทศคัดสรรมาแล้วนะคะเอาถ้าบ่คัดสรรมันป่นกันได้เก่งหน่วยหนึ่งก็หน่วยหลอดๆเล็ดๆหน่วยแมงๆก็มีเด้อันนี้บ่แมงค่ะ
มั่นใจเหรอ
มั่นใจค่ะเพราะว่าเอาเกรดๆเดียวกันมาเลยนะจ๊ะ อันนี้เหลาลี แค่นี้ก็พอจ้ะ โอ้ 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 เสียงยัง มาแล้วนะคะ แล้ว